เดินไกลบ๊อบเล่นเลยเต็มที่
มึงยิงนะ
เราไป20
กูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิง
ยิงให้มึงตามนะเห็นปะ
โอเค
ไม่ได้เอานาโนไม่ได้เอานาโนอ่ะ
ข้างในไฟออกมา
พี่นายคันไหนพี่ผมอยู่พี่นาย
ตกคนนึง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 ตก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 
ฮัลโหลเหนียวนาโนมาตัวดิเหนียว
อยู่ไหนวะนาย
นาโนตัดไปแล้วเมื่อกี้
ตกอีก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 
เฮ้ยตกตก
ที่ไหนผมเลยวะ
พี่
นาโนตัวดิบุ๊
สุสานในเมืองนะสุสานในเมืองนะ
ตกสองเลยตกสองเลยเทล่าตก
นาโนตัวดิบุ๊
ตกอีกตกอีกตกอีกเทล่าตกอีก
บ๊อบนาโนตัวดิ575บ๊อบ
แป๊บนึงเลิกเพลงอยู่ ลาเพลงมึงเมื่อวาน
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ขอนาโนก่อน
เฮ้ยมึงมากันหมดอย่างเนี้ยทำไมเราน้อยจังวะไอ้สัตว์มาที่มี3-4 คันเอง
ไล่ดีไรไล่ดี
อะไรกันเนี่ยทำไมมีน้อยจังวะ
ไล่ดีไร
เยอะนะ
ไอ้ไล่ดีไร
575 575
บ้านถึงหลังบ้านมัน
ลากูเปิดเพลงมึงเลยนะ
ตกตกตก
เอาดิบ๊อบลั่น
ฮ่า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 
นาโนแตกนาโนแตก
นาโนกูแตก
นาโน
ลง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 
ว่ามึงฟังกูนะ
มันจนกูเลื่อนกลางหน
ว่าไง
มึงเล่นตัวไหนมึงบอกกูเบิร์ดให้เห็นป่ะ
โอเค
เนี่ย
ไอ้บูมึงบับเลย
ตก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 เป็นระดับตก
กูลงเลยป่ะให้กูลงเลยไหมกูจะลงไปวาง EP ว่าไงกูจะลงไปวาง EP ว่าไงว่าไงว่าไงกูจะลงไปวาง EP มึงจอดดีๆดิ
เดี๋ยวกลางเหนียวเหนียว
พี่นายเดี๋ยว
กูไปวาง EP
ย้อนเก่าพี่นาย
ไปไป
ลงมาเลยลงมาเลย
ตรงกลางออก
พี่บอกว่า EMP
โดน EP โดน EP โดน EP หมด
ตกตกตก
ลอยนะผมยิงฟรีมาก
ตกอีกตกอีก
ไอ้ลาตามไอ้ลาตามไอ้ลาไอ้ลาตามไอ้ลาตาม
กันเองอยู่กันเองอยู่กันเอง
คิวเลยเพื่อนสองตัว
ผมยิงฟรี
ยิงกดไว้
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองเดี๋ยวกูเลี้ยงกลางไป
ตกเพื่อนเดียวตกเพื่อนนี้มาเพื่อนออกเต็มเลย
ไม่โดนตกบอกพี่
เนิน
แตก
สุสาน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 ตรงน้ำอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
หลัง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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเพื่อนเพื่อนหมดแล้วนะเพื่อนเพื่อนหมดแล้วนะสวยสวย
พี่เพชรโทษ
งานลือนะ
MKQ เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางกลับกลางคนไหนอยู่นอกไฟกลับกลางให้หมดกลับกลางให้หมด
กลับมา
หลอสบอลเลยโอเคโอเคเอาสบอลเลยเพื่อนเอาสบอลเลยเอาสบอลเลยเอาสบอลเลย ไหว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 เพื่อนสบอก
ลีออนลีออนลั่นมากเลยว่ะลีออนลั่นมากเลยว่ะลีออนลั่น
เพื่อนตายตรงนี้บ๊อบข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
รีดิมรีดิมรีดิมรีดิ
เออเนี่ยกูกดให้มึงอยู่เพื่อน
อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูมึงรีเลยมึงรีเลยให้มันขึ้นรถหนีเว้ย
ไม้
ดีออกหน่อย
พี่มาปล่อย
ไว้ไว้เล่นก่อนไว้เล่นก่อนไว้
ดึงออกมาอีกเพื่อนดึงออกมาอีกเพื่อนดึงออกมาอีก
ผมจุบเพื่อนขอบนอกอยู่นะพี่เล่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป
ตายแล้วตายแล้ว
วงนอกทุกหมดแล้ววงนอกทุกหมดแล้ววงนอกทุกหมดแล้ว
เออไหวไหวดึงศพออกมาดึงศพออกมากลางถนนนี่กลางสี่แยกดึงออกมาอย่าจากข้างในเอาศพออกมาศพออกมากลางถนน
มีศพเดียวเอง
ไหวพี่บอส
ดึงมาตรงนี้
มันตายแล้วพี่
มาข้างนอกดิข้างนอกกลางร้านข้างนอกดึงออกมา
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยบนรถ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 
ถือศพไปถือศพถือศพไปถือศพ
เอาอีกได้ป่ะเหนียว
ไปนึงไปเฮ้ยเอาศพออกมาหน่อยเอาศพออกมา
พี่ระวังพี่ระวังพี่ระวัง
ต่อมาอีกต่อมาอีกเพื่อน
โอ้
บ๊อบตายบ๊อบตายกักศพหน่อยเขาตายเลยศพเขาหน่อย
ไม่ใช่ว่ะในวงไฟดูไม่ใช่ว่ะดูแบบเหมือนชอบไม้ระบบว่ะ
เอาศพไว้ข้างหลังพี่
ดูเหมือนชอบไม้ระบบว่ะ เผ็ดว่ะ หลับดิ สวย
เฮ้ยยิงกูได้บ้างยิงกูได้บ้างหลังสุสานหลังสุสานยิงกูได้
มันปิดไม่เป็นหรอกน้องโง่
พวกเนี้ย กูไม่นาโนไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เอ้ยดูแก้ตัวกันดีสัตว์อย่าเพิ่งพามไอ้เหี้ยคนดูมึงอย่าเพิ่งพามมึงดูแก้ตัวช็อตนี้ก่อนมาแล้วนะ เฮ้ยยิงเลี้ยงกูหน่อยยิงเลี้ยงกูหน่อยยิงเลี้ยงกูหน่อย
เพื่อนเรากลับบ้านดีเพื่อนเรากลับบ้าน
ให้กูทำตรงกลางให้
ได้ศพเยอะได้ศพเยอะ
ไปหนึ่ง
กลับบ้านหน่อยกลับบ้าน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 มาให้หมดเห็นว่ากลางสี่แยก กลับมาเล่นเลยกลับมาเล่นเลยไหวแล้ว
บ้านกลับบ้าน
พี่โจยิงให้ซ้ำไปเลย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 พี่โจยิงให้กลับไป
ลาตา
ผมต้องยิง
นี่อยู่ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป
ไปสิ
ก็เลยยิงนี้ยิงนี้
ในข้างหลังข้างหลัง
เพื่อนมาเพื่อน
ศพไว้ไว้อะไรศพไว้ไว้
จอกไอ้น้อง ไอ้ควายเหี้ย
ชุบก่อนชุบก่อนดึงศพออกมาดิฆ่าได้ดึงศพออกมากลางถนน ดึงศพออกมากลางถนน
ดึงศพประมาณหลังสุสาน เอาสุสานศพ
ดึงศพออกมากลางถนน
เฮ้ยตรงกลางเนี่ยเอาสบองหน่อยเอาสบองหน่อยเพื่อนศพมันเยอะมากเลยเอามา
หมดแล้วตรงนี้หมดแล้วน้องตรงนี้หมดแล้ว
ว่างดิมืออย่าว่างดิ
เอาสบองหน่อย
เฮ้ยออกดิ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 เฮ้ยออกดิ
อย่าแย่งกันดิ
ฆ่าได้ฆ่าได้ดึงศพออกมากลางถนนนี่อย่ากักข้างในเดี๋ยวมันรี
ไอเหนียวขวามือไอเหนียวขวามือ
ระวังชุบออนะ
ระวังชุบอระวังชุบอเว้ย
กลางถนนเลยเหนียว
ศพดีมาถึงศพดี
ถือส้มถือปืนถือส้มถือปืนถือส้มถือปืน
ระวังชุบอระวังชุบอระวังชุบอ
ลาเป็นไรละ
ถือปืน
ล้ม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 ซ้ำเลยตรงนั้นอ่ะ
ถือศพเพื่อนถือศพเพื่อนถือศพเพื่อน
ล้มสองคนเลยตรงนั้นเอ้ยอย่าแย่งกันซ้ำดิอย่าแย่งกันซ้ำอย่าแย่งกันซ้ำ
ยิงดิ
เอ้ยมันเอ้ยมาซ้ำข้างๆหน่อยมาซ้ำข้างๆหน่อยมันมาชุบเพื่อน มาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาขวาหน่อยเทล่าเทล่าเร็วขวาหน่อยมาหลังบ้านหน่อย
อย่าวางตายว่า
เนี่ย
ของว่างานต้องไป
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
อ่ามันพี่เปลี่ยนวิญญากับผมมาสวย
เอ้ยอย่าให้มันถึงศพดิ
ดึงกระจายศพออกหน่อยกระจายศพออกเอาศพออก
เบรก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 
ไม่มึงถือศพกันได้แล้วตอนนี้ถือศพกันได้แล้ว
ถือศพดิใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้เสียงไปไหนไอ้สัตว์
หลบดิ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 หลบไม่ชุบอหลบ
มึงยืนเหม่ออะไรกันวะเอาศพออกมาดิ
เอาตัวบอกดี
ไปในร่องอ่ะ
เขาชุบอนะ
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
กดน้อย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 
ไปมูตีไป
ชิบหายพี่คุย
ก็โดนยิงแล้วตรงนี้ก็ยิงแล้ว ก็พี่มัวมันอยู่แล้วพี่
พวกมึงเล่นกันในวงนะพวกมึงเล่นกันในวง
ดึงศพมาฝั่งสนามกอล์ฟดึงศพมาฝั่งสนามกอล์ฟดึงศพมาฝั่งสนามกอล์ฟดึงศพมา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 
โอ้
ยิงกูทำไม
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
แล้วซ้ำพี่พี่โมสวย
ตัวนี้ให้เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ตัวนี้ให้
กดให้ละตาม
เลื่อนมีสติไว้เลื่อนมีสติหน่อยเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
ละออกเลยละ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 เชื่อใจกันหน่อยเชื่อกันหน่อยเชื่อกันหน่อยละเชื่อกันหน่อยเชื่อใจกันหน่อยละ
เอาเลยเอาเลย
เชื่อใจกันหน่อยเชื่อกันหน่อย
ไม่มึงย้ายศพเนี่ยตีศพ
เฮ้ยเอาไปตรงนู้นดิเอาไปตรงนู้นดิ
ละ
ครับพี่
ก่อนรถคืนหน่อยเพื่อนมอเตอร์ไซค์
บ๊อบบ๊อบถึงเวลานะบ๊อบ
ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นตอนนี้แหละ
ปล้นเลยก็ได้
ปล้นดิปล้นดิมันไม่ได้
ปล้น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 เลย
รอไม่มาตอนรอไม่มาติดเคสอุ้มเลย
ไหนเนี่ยบอกมัน
มาเสียงอยู่ไหนเฮียเสียงไปไหน
กดลิมิต
ได้บัตรอันนี้เปล่ามีบัตรอันนี้พี่เปล่า
มึงอย่างเงียบมันดิมึงด่าดิเฮียรอเฮียอะไรอ่ะอย่างเงียบมันดิ
ไม่ได้มันจะรีหรือเปล่าวะ
ไอ้สัตว์ด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อนดิ
เยี่ยมคนไม่ได้
แล้วพวกกูมาแจ้งความเท่าเทียมไอ้กาก
ด่าก่อนด่าก่อน
ไอ้เหี้ยปนไม่ทัน
ไม่มึงไม่ปากมึงมีเสียงเลยเหรอ
คุยคุยคุย
เดี๋ยวเอาศพนี้ไปให้นายก
โอ้ปนไม่ทัน
ไอ้กระจอกมึงจะกดเหรอมึงจะกดโดนกูกดมั่งดิเหี้ยกูให้มึงเกิดแน่นอนกูปั่นยาเลยนะ
คุยจะเป็นที่หนึ่งไอ้สัตว์จะเป็นที่หนึ่งผ่าน
ยิงลูกอย่างง่าย
ไอ้กระจอกเลย
อะไรอ่ะไม่ใส่นาโนไม่โดนยิง
มีใครไม่มีน้ำส้มบ้างมาเอาเมาใน
ไอโอมามาที่รถดิโอมามาที่รถด่วน
เมาที่ศพหนู
ไอ้จงจงอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนขอน้ำส้มหน่อยดิ
โอมามาที่รถหน่อยครับน้องโอมา
เช็ครถหลุดมันด้วยนะ
ผมไปขับดีกว่า
มีศพในสุสานอีก2 ศพ ทีนี้แหละเสร็จกู
น้ำส้มบ้าน้ำส้มบ้าน้ำส้มบ้าน้ำส้มแบ่งนะ
บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ บ๊อบไอ้บ๊อบ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยห่อมันได้นะห่อเล่นๆเนี่ย
ฮะ จริงเหรอพี่
ตำรวจจับเองดูอะไรอ่ะ
ตำรวจน้อยมากเลยนะเว้ยตำรวจน้อยมากเลยนะ
ไม่แต่ว่ามันจะรีพี่
มันจะเลียพี่บ๊อบ
อ๋อเออ
ได้ดอกปะเนี่ย
บอสครับมีลี่ครับบอส
นี่เขา
ดูดีใจกันอย่างวะพี่อะไรวะกับใคร
ความที่ตรงกลางไฟเมื่อกี้หนูตีไป5 หัวติดอะ
รถหลุด
เออหลุด
มีลี่เหรอ
จะรีแล้วรถหลุดแล้ว
จะรี
ไม่เรียกแก๊ง
ชาย ครับมี story ครับบอส
ที่รถไอ้รถเทสลาตรงน้ำอ่ะหลุด
MKK
อันนี้ปล้นได้ปะ
นั้นยิง
กล่องเพนปล้นได้ป่าวะกล่องเพนอะ
ไม่น่าได้ครับพี่
มันดึงได้ไหมล่ะพี่
นั่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามันดึงได้ก็
อยู่สุสานครับบอสสุสานในเมือง
กล่องซ่อมตีกล่องหนึ่งคนนี้
เต็มเลยกล่องซ่อมอ่ะเฮีย
ตลอมา
ก็พี่ตีมาบอกเท่จังเลยครับพี่ที่เท่จังเลยครับพี่
ได้ออกเลยตำรวจมาแล้ว
พระเอกเหรอพระเอกเหรอไอ้ละพระเอกเหรอ รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เท่จังเลยครับพี่เท่จังเลยครับพี่เท่แล้วครับพี่
พระเอกพระเอกไอ้เหี้ย
อะไรมีเรื่องอะไรวะไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรตีผู้หญิงเหรอ
รออะไรอะบอส
ไปด้วย
ตายยังอ่ะโหแล้วนอนตายเต็มเลยดูดิเหี้ย